เอาครับพี่ทำไมไก่ทำไมไก่ทำเรือ
รับใหม่นะ ไม่มีถุงเกียร์บอกนะ
ช่วงนี้จะปล่อยปลาเยอะนะสามตัวแล้ว
อืม
ปล่อยไว้ล้างไว้
เรียบร้อย
มันเขี้ยว
โอ้
ใหญ่กว่าผมอีก
อ่ะเถอะ
ใหญ่กว่าผมประมาณขีดหนึ่ง
ระวังนะ
ใหญ่กว่าใช่ไหมวันนี้
นะ
โอ้ยลูกพี่ผมก็บ่ตื่นนี่เดียวเนาะ
ตื่นเราถ่ายวิดีโอเรียบร้อยแล้วอะ
ฮะ
ว่า
อุ้ยมาอีกแล้วพี่
พี่ขนพี่ขน
อะไรเนี่ย
สีขนฝูงสีขน
พี่ขนนี่พี่ขนนี่พี่ขน
ล่อล่อมันหน่อยพี่ล่อมันหน่อยได้ไหม
แล้ว
เอาไม่ใช่เบ็ดเหรอ
หลุดไปสี่ตัวแล้ว
พอแล้ว
หลุดสี่ได้สี่ก็ยังดี
สี่ได้สี่พี่
หลุดสี่ได้สี่
ถ้าเราเอาตัวนี้เป็นเหยื่อนี่พี่มัน
ได้ครับเกี่ยวหลังเลยครับเอาเป็นเหยื่อได้ไอ้หลาม
มันมัน มันจะกิน
ไอ้หลามฮะ
โอ
หลามมันล้งมา
ยเนาะ
นี่ผมยังขี่เลย
เบ็ดรุ่นไหนครับ
ครับทุกคนผมครับ